สวยสร้างเรื่องแล้วค่ะทุกคนไปเห็น
ความ
Merrezca เขาออกสีใหม่ เป็นตัวรุ่นเนื้อฉ่ำแต่ว่าไม่เหนอะหนะจะจริงหรือเพอเจอร์เดี๋ยวมา swatch ดูกันไปเลยทั้งสี่สีค่ะ เริ่มกันที่สีแรกนะคะเบอร์ศูนย์เก้า Autumn พอเริ่มทาไปจะเห็นความต่างระหว่างปากบนกับล่างชัดเลยความที่ว่าสีเขาคือชัดฉ่ำวาวไม่ไหว
ความ สีนี้จะออกโทนชมพูอมส้มน่ารัก
ให้ feel แบบหวานกรุบจับใจจูมาก
ถัดมาเบอร์หนึ่งศูนย์ Sandy Brown สีนี้จะมีความโทนส้มอมน้ำตาลเบาๆความรู้สึกแบบว่าอบอุ่นละมุนละไมน่าค้นหา
ค่ะ ให้
มาต่อกับเบอร์หนึ่งหนึ่ง Tea Rose จะเป็นโทนชมพูส้มแบบนูนๆลุคแบบสาวเรียบร้อย
ค่ะ ให้
มีความลูกคุณแบบน่าเอ็นดู และอีกหนึ่งสีนะคะเบอร์หนึ่งสอง Rosewood สีนี้เป็นแดงก่ำที่ถูกอกถูกใจ นอกจากจะเป็นสีที่แซ่บแล้ว ยังเป็นอะไรที่ทาแล้วขับผิวหน้าใบสุดพลัง
ขอบอกว่ารุ่นนี้คือสีสวยเนื้อฉ่ำมากจริงๆ
สัมผัสก็นุ่มชุ่มชื่น
แถมปากนี่ฉ่ำฟูอิ่มน้ำแต่ไม่เหนอะหนะหรือแห้งตึงเลย
ส่วนใครเป็นสาย
แต่งน้อยไม่เน้นจัดเต็ม
ก็เอามาทาตาทาแก้มทาปากได้แบบง่ายๆเก๋ๆ
พูดถึงความติดทน
อันนี้ลองเอา cleansing เช็ดลิปดูก็ยังทิ้ง stain ไว้ เห็นอย่างนี้แล้วก็ชื่นใจไม่ต้องกังวลเลยระหว่างวัน
ปังสุดๆ สำหรับค่าตัวน้องๆนะคะ เพียงแท่งละ สี่ร้อยสามสิบ บาท พิกัดหน้าร้าน Merrezca
EVEANDBOY
บิวเจียม และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะ
สวยสร้างเรื่องจริง